ครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตก อ่างช้างน้ำนะครับ ที่ อยู่ที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ใกล้ๆตัวเมืองเลย แต่ว่าหลายๆคนเนี่ย น่าจะยังไม่เคย รู้จักแล้วก็ ไม่เคยได้มาเที่ยว ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะยังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่า เส้นทางเดินเนี่ยมันเป็นเส้นทางเหมือนกับเป็นป่าครับ ที่ น่าเดินนะ น่าเดินก็เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปด้านบน ถ้ามีน้ำจะสวยกว่านี้นะ แต่ว่า ตอนนี้เหมือนน้ำมันน้อยๆ ก็เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปด้านบนครับ ครับตรงนี้ก็มี เป็นเส้นทาง ที่เหมือนกับให้เราเดินไป ครับก็ มันต้องใช้เวลาศึกษานิดนึง แต่ว่าณตอนนี้ ก็จะลองเดิน ไปก่อนเนาะ อันนี้มันไปทางไหนครับ ไปทางนี้ ขึ้นด้านบน ครับอันนี้มาดูระยะทางก่อนครับ ก็จะมีตั้งแต่100 เมตร300 เมตร ครับไปจนถึง800 เมตรครับ น้ำค่อนข้างน้อยครับ แต่ว่าก็ยังมีน้ำอยู่นิดหน่อย ครับได้ยินเสียงน้ำนะครับ ที่น้ำตก แต่ว่าทางเดินนะมันจะต้องเดิน ขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เหมือนกับเดินเรียบๆไป ก็เดี๋ยวเราจะลองเดิน ไปตามทางเดินดู ตอนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนคนไม่เยอะนะ รู้ว่าเป็นช่วงเช้าก็ไม่รู้ ทางเดินนี่ก็เหมือนที่ท่องเที่ยวอื่นๆครับ ร่มรื่น ร่มรื่นน่าเดิน โอ้เหมาะกับการพักผ่อนนะผมว่า ตอนนี้น้ำตกมันอยู่ด้านล่าง นู่นครับ เราจะเห็นน้ำตกอยู่ด้านล่างนะ ครับอันนี้ เนี่ยอันนี้ธรรมชาติข้างทาง เราไม่ต้องรีบครับเวลามีเยอะก็ค่อยๆเดินไปก็ได้ นี่ครับ บรรยากาศ อลังการมาก โอ้เห็นวิวเห็นอะไรแล้วดูนี่ ครับอันนี้ระหว่างทาง ธรรมชาติระหว่างทาง ที่เราจะได้เจอ ชุ่มชื้นมาก เสียอย่างเดียวน้ำน้อยไปนิดหนึ่ง ถ้าน้ำเยอะกว่านี้นะ จะดีมากเลย แต่ว่าเราก็ได้ยินเสียงน้ำอยู่ ดูจากป้ายเมื่อกี้ ระยะทางไกลสุดน่าจะ800เมตรครับ800เมตรเราก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องไปเห็นน้ำตกหรือเห็นอะไร แต่ว่าเดิน ไปดู จุดที่มันเคยมีน้ำเยอะๆเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นหน้าฝน แล้วก็ดูพวก ธรรมชาติ โอ้นี่ครับ เป็น ตรงนี้ถ้ามีน้ำนะผมว่า มันน่าจะ น้ำมันน่าจะบ่าลงมา จากข้างบน ครับ โอเคเดี๋ยว จะลองไปดู ข้างล่าง นี่ครับ ตรงนี้เป็นโอ้เพิกหินสูงนะ เนี่ยเดินมาดูใกล้ๆแล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำตกลินลิน นี่ครับ ส่วนด้านล่าง เป็นเหมือน เป็นโพรงเป็นเพิกเข้าไป เป็นเหมือนหินที่มันถล่มลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ครับ ตรงนี้ก็เป็นก้อนหินใหญ่นะ เดี๋ยวจะลองขึ้นด้านบนไป ลองดูวิวด้านบนหินหน่อย ครับเนี่ยเราสามารถขึ้นมาด้านบนได้ ครับตรงนี้จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆที่มันแตกแล้วก็พังยุบลงมา ครับ ตรงเนี้ยน้ำมันไหลมาจากทางใต้หินนะ นะครับเห็นไหม เนี่ย อันนี้น้ำมันไหลมาจากทางใต้หิน ข้างบนนี่มองแทบไม่เห็นนะ อ๋อเห็นนิดหน่อย เป็นทางน้ำ ครับแต่ว่าทางเนี้ยมันน่าจะเดินไปไม่ได้ ครับแต่พามาดู ให้ดูธรรมชาติ ระหว่างทาง โอเค เดี๋ยวเราเดินไปด้านล่างกัน ด้านล่างเพื่อที่จะขึ้นไปทางด้านบนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นชั้นแรกมั้ง ชั้นแรกที่เมื่อกี้เขียนว่าประมาณเท่าไหร่100 เมตรเหรอ เนี่ยเราเพิ่งจะเดินมาได้น่าจะประมาณ100 เมตรนี่แหละ ครับเดี๋ยวข้าม ต้นไม้ข้ามอะไร โอเคอันนี้ เป็นทางที่มันลดหลั่นลงไปนะที่ เราเดินมาแต่ว่าเราเดินมาจากข้างบนนู้นนะครับตอนนี้เราก็จะขึ้นต่อ ด้วยทางเดิน เลียบน้ำตกไปเหมือนกันแต่ว่ามันต้องขึ้นข้างบน ร่มรื่นครับ โอ้ทางนี่ ตรงนี้เป็นเหมือนลำธารอีกที่หนึ่งนะแต่ว่าน้ำไม่ไหล ทางค่อนข้างมาตรงนี้ก็ โอ้ลุยเอาเรื่องกันนะเนี่ย แต่ว่าสวยนะ ครับอันนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนละ ด้านบนหินก้อนเมื่อกี้ ทางก็เดินไม่ยากเนาะ มันจะเป็นร่องรอยอยู่แล้ว อ๋อ เหมือนใครเขาจะ ติดมาแล้วไม่เอาลงไปทิ้ง กลับมาตรงนี้ก็เป็น เหมือนกับร่องรอย ของไม้ที่มันล้มครับเขาก็เลยตัดมาเป็น เหมือนที่นั่งที่อะไร น่าจะเป็นการตัดของเจ้าหน้าที่เนาะ ทางนี้ มีทางให้เราเห็นชัดเจนมาก ไม่ต้องกลัวหลงเนาะ โอ้โหดูนี่ อันนี้คือวิวระหว่างทางนะ อันนี้เป็น จอมปลวกใหญ่ที่ มีพวกตะไคร่พวกเฟิร์นขึ้นเยอะแยะเลย ครับเราเดินต่อ ก็เดี๋ยวไปหาที่พัก จุดข้างหน้า ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน จุดข้างหน้าที่เราจะนั่งพัก กินข้าวกินอะไรได้ ตอนนี้เราน่าจะเดิน เหมือนกับแยกออกมาจากน้ำตกหน่อยๆนะ ไม่ค่อยได้ยินเสียง แต่ว่ามันก็อยู่ทางซ้ายมือเรานี่แหละ ช่วงนี้ก็ขึ้นตลอดเลยนะ ทางมันขึ้นมายาวๆ มันก็ทำให้ได้เหงื่อนิดนึง โอ้แถวนี้มีไผ่มีอะไรเยอะนะ รู้สึกว่ามีเหมือนกับร่องรอยของการหาไผ่เลยไอ้หาหน่อไม้เนี่ยไผ่เยอะเลย เป็นป่าไผ่นะ โอ้ตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ข้างล่างนี่น่าจะเป็นจุดที่เราแวะพักอีกหน่อยหนึ่งครับตรงนี้ต้นไม้ใหญ่เลย โอเค ก็เขียนว่า ตรงนี้นะครับชั้นสองอ่างช้างน้อยนะครับถ้าขึ้นไปอีก100 เมตรก็จะเป็นชั้นสามเดี๋ยวเราลงชั้นสองก่อนนู่นครับ ชั้นสองอยู่ด้านล่าง โอเคลองลงไปดู มีนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะอันนี้เป็นเหมือนอ่างน้ำ ครับอันนี้ก็เป็น น้ำเล็กๆนะครับที่ไหลลงมา โอเคครับ